รู้ไหมครับว่าตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในบริษัทระดับโลกที่เขามีกันเนี่ยแต่หลายบริษัทในไทยไม่รู้จักไม่มีหรือว่าไม่เห็นความสำคัญด้วยซ้ำนะครับนั่นก็คือตำแหน่งที่ชื่อว่า User Experience หรือว่า UX ครับบางครั้งอาจจะได้เห็นนะครับในชื่อ UX Designer เหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเพราะหลายครั้งผู้บริหารคนไทยเข้าใจผิดนะครับนึกว่า UX Designer คือคนที่มาออกแบบเว็บไซต์ออกแบบผลิตภัณฑ์จริงๆไม่ใช่ซะทีเดียวครับเขาคือคนที่เกิดมาเพื่อออกแบบประสบการณ์ของลูกค้าครับอ้าวแล้วมันแตกต่างกับการออกแบบหน้าเว็บออกแบบหน้าแอปหรือว่าออกแบบผลิตภัณฑ์ยังไงแล้วทำไมผู้บริหารในไทยหลายคนถึงไม่รู้จักถึงมองข้ามและคุณรู้ไหมครับว่าธุรกิจที่มองข้าม User Experience เนี่ยเขาเสียหายกันขนาดไหนเสียโอกาสกันขนาดไหนวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับผม NopPongsatorn วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจนะครับเพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งเราก็จะสอนเสร็จแล้วนักศึกษาก็จะเอาไปใช้แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เราเสียดายครับไม่อยากให้ความรู้ดีๆมันถูกจำกัดแค่ในนั้นและเป็นที่มานะครับที่วันนี้เราเอาทุกๆเรื่องทุกๆสิ่งที่เราสอนกันในห้องเรียนเนี่ยมาเล่าให้ฟังในช่องนี้ครับฉะนั้นก่อนไปฟังวันนี้อย่าลืมฝากกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับเรื่องที่เราจะเล่าให้ฟังวันนี้คือเรื่องของ UX นะครับหรือว่า User Experience ซึ่งในไทยเนี่ยครับหลายบริษัทไม่เข้าใจแล้วก็ไม่รู้จักเลยนะครับเวลารับสมัครพนักงานก็ยังจะบอกว่ารับสมัคร Designer รับสมัคร ยู ไอ Designer ซึ่งมันก็เป็นที่มาที่ทำให้คนที่ทำงาน UX จริงๆเนี่ยบางทีเขาก็หงุดหงิดนะครับว่าเฮ้ยถ้าผู้บริหารไม่เข้าใจเพื่อนร่วมงานไม่เข้าใจคำว่า UX เนี่ยเขาจะอยู่ยากแล้วนะครับทั้งๆที่จริงหน้าที่ของเขามีความสำคัญมากๆโอเคเราต้องมาเข้าใจกันก่อนนะครับว่า UX คืออะไรและ ยู ไอ คืออะไร UX นะครับย่อมาจาก User Experience นะครับหรือว่าประสบการณ์ของผู้ใช้ประสบการณ์ของลูกค้าในขณะที่ ยู ไอ ก็คือ User Interface ซึ่งนั่นก็คือหน้าตาที่ลูกค้าเห็นครับอ้าวแล้วประสบการณ์กับหน้าตาของลูกค้ามันคนละอย่างกันเหรอคำตอบก็คือใช่ครับถ้าให้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายที่สุดนะครับลองนึกถึงสภาพของรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เอ็ม อาร์ ที บ้านเราก็ได้ถ้าสมมติคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องออกแบบแผนผังนะครับหรือว่าออกแบบสิ่งต่างๆที่อยู่ภายในสถานีรถไฟฟ้าครับคุณต้องทำอะไรบ้างแน่นอนสิ่งที่เราต้องคิดก็คือเรื่องของสีเรื่องของโลโก้เรื่องของแบรนด์อัตลักษณ์ของแบรนด์นะครับ brand identity ต่างๆพวกนั้นเนี่ยคือ user interface นะครับก็คือหน้าตาที่ลูกค้าเห็นแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันสำคัญกว่านั้นครับก็คือคุณจะวางอะไรข้อมูลไหนไว้ตรงตำแหน่งไหนบ้างเช่นการขึ้นรถไฟฟ้าของลูกค้าเนี่ยข้อมูลมันต้องเยอะมากใช่ไหมครับข้อมูลสถานีข้อมูลทางออกข้อมูลทางขึ้นบันไดเลื่อนข้อมูลว่าแต่ละทางจะวิ่งไปทางไหนแน่นอนครับสำหรับเราเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอยากจะใส่ข้อมูลทุกอย่างไว้ให้มากที่สุดเลยเพราะแน่นอนว่าเกินก็ดีกว่าขาดใช่ไหมครับข้อมูลที่เยอะๆก็จะทำให้ลูกค้ามีข้อมูลที่ไปตัดสินใจมากขึ้นแต่ในชีวิตความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นครับลองนึกดูว่าคุณกำลังลงมาที่สถานีรถไฟฟ้าสถานีหนึ่งนะครับซึ่งคุณไม่ค่อยคุ้นเคยจากที่นี่เท่าไหร่แล้วคุณก็ลงมาเปิดรถไฟฟ้ามาแล้วครับแล้วคุณก็เห็นข้อมูลจำนวนมากๆประมาณห้าสิบกว่าบรรทัดเขียนว่ามันมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับสถานีนี้บ้าง คุณจะเป็นยังไงครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก็คงจะยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น คนข้างหลังก็เดินออกมาไม่ได้ คนข้างหน้าก็เดินเข้าไม่ได้ หรือคุณก็ไม่ได้ออกไปจากชานชาลาสักที คนในชานชาลาก็แออัด เห็นไหมครับ ประสบการณ์มันแย่มากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปสังเกตสิ่งที่รถไฟฟ้าเขาทำจริงๆเนี่ย วันที่คุณลงไปเดินเฉยๆเนี่ย คุณไม่สังเกตอะไรหรอกครับ คุณไม่ทันเห็นด้วยซ้ำครับว่าป้ายเนี่ยมันมีเขียนไปทางไหนบ้าง ทางออกซ้ายทางออกขวามันคืออะไร คุณไม่ทันสังเกตครับ คุณก็แค่ขึ้นรถไฟฟ้าไป ทีนี้วินาทีที่คุณเปิดประตูรถไฟฟ้าออกมานะครับ แล้วก็เดินลงมา คุณกำลังสงสัยว่า เอ๊ะ จะต้องไปทางไหนดี แล้วคุณก็มองขึ้นไปนะครับ คุณก็จะเห็นป้ายทางออกรอคุณอยู่ตรงนั้นครับ ว่าให้ไปซ้ายหรือไปขวา หรือบางทีมันก็เขียนแค่ตรงๆว่าบันไดเลื่อนอยู่ทางซ้ายหรือบันไดเลื่อนอยู่ทางขวา เพื่อที่ต้องการจะหลีดนะครับนำทางให้คุณไปตรงโน้น แล้วตอนที่คุณขึ้นไปที่บันไดเลื่อนนะครับ ระหว่างที่คุณมีเวลารอมีเวลาคิด คุณมองขึ้นไปข้างหน้านะครับ คุณก็จะเห็นว่าอ้อทางออกที่ฉันจะไปเนี่ยมันคือทางออก หนึ่ง สอง สาม หรือว่า สี่ ต้องเดินทางไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา นี่คือตัวอย่างครับของการใส่ใจรายละเอียดการคิด เราอาจจะเคยได้ยินว่าคุณจะต้องใส่ใจทุกรายละเอียด ใส่ใจการคิด หัวหน้าบางคนผู้บริหารบางคนอาจจะบอกว่าใส่ใจลูกค้าคิดเผื่อลูกค้าเยอะๆ นั่นนะครับทั้งหมดนี้คือศาสตร์ของ User Experience นะครับอ่ะทีนี้นั่นคือตัวอย่างหนึ่งนะครับของชีวิตประจำวันที่เราอาจจะเจอกัน แต่ว่าจริงๆแล้วในตำแหน่งของ User Experience เนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยๆ ในโดยเฉพาะบริษัทเทคโนโลยี หรือว่าบริษัทที่ผลิตแอปพลิเคชัน ผลิตเว็บไซต์นะครับเพราะคุณรู้ไหมว่าในแอปพลิเคชัน หรือว่าในเว็บไซต์ที่คุณใช้ในแต่ละวันเนี่ยคุณมีเวลาให้มันไม่มากหรอกครับถ้าคุณใช้เวลากับมันเกิน สาม วินาที ห้า วินาที แล้วคุณยังหาสิ่งที่คุณต้องการไม่เจอคุณจะเริ่มหงุดหงิดแล้ว คุณอาจจะเริ่มปิดเว็บไซต์นั้นไปในที่สุด บางคนอาจจะบอกว่าโอ้เราสามารถทำ tutorial ให้เขาได้นะ จริงๆคำตอบก็คือใช่ครับ แต่ว่าจากหนังสือ Don't Make Me Think นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือของ Steve Krug นะครับ คนที่มีประสบการณ์ในการช่วยออกแบบประสบการณ์ให้บริษัทใหญ่ๆทั่วโลก อย่างเช่น Apple เป็นต้น Steve Krug เนี่ยเขาก็บอกว่าหัวใจสำคัญที่สุดของการทำ User Experience นะครับ หรือว่า UX เนี่ยคืออย่าปล่อยให้ลูกค้าได้คิดอะไรเลยครับ ถ้าทันทีที่สมองลูกค้าเริ่มรู้สึกว่าต้องทำอะไรต่อนะฉันกำลังทำถูกหรือเปล่า หรือฉันกำลังทำผิดหรือเปล่า แปลว่าคุณออกแบบ User Experience มาไม่ดีพอครับ แม้กระทั่งที่มี tutorial เนี่ย นั่นก็แปลว่าคุณยังไม่มั่นใจในการออกแบบของคุณมากพอจนทำให้คุณต้องมีวิธีกระบวนการสอนลูกค้า ก็ยกตัวอย่างให้ง่ายๆนะครับ สมมติวันนี้คุณเข้าที่ Google เนี่ย คุณเข้าไปทำอะไรครับ หาข้อมูลใช่ไหม คุณรู้ไหมครับว่าในหน้า Google เนี่ยมีปุ่มให้ feedback ด้วยนะครับ คุณอาจจะไม่รู้ว่าในหน้า Google เนี่ยมีหลายปุ่มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเลือกประเทศ About ครับ เกี่ยวกับ Google Advertising ลงโฆษณากับ Google ดียังไง Business ครับ ธุรกิจต่างๆ Google จะช่วยให้เขาโตได้ยังไง How Google Work นะครับ Google ทำงานยังไง Privacy ครับ นโยบายความเป็นส่วนตัว Terms and Condition ครับ เงื่อนไขการใช้งาน แล้วก็มีทั้ง Advanced Search นะครับ Search History การเซตธีมนะครับ ธีมขาวธีมดำ ทั้งหมดนี้อยู่ในหน้าแรกของ Google นะครับ แต่คุณอาจจะไม่เคยเห็นเลยสักครั้งเดียว เพราะเขาไม่ได้ต้องการให้คุณเห็นทุกวันครับ แต่ว่าวันใดวันหนึ่งก็ตามที่คุณต้องการหาสิ่งอะไรเหล่านี้ คุณเข้าไปที่ Google แล้วคุณต้องการหาพวกเขาเนี่ย คุณกวาดตาไปรอบๆ แล้วคุณจะเจอเลยครับ นี่คือสิ่งที่ Google ออกแบบไว้ หรือยกตัวอย่างก็ได้นะครับ ง่ายๆ สมมุติว่าเป็นแอปพลิเคชันในการจดโน้ตใน iPhone Apple แทบจะไม่ต้องบอกวิธีหรือว่า tutorial กับคุณนะครับ เพราะทั้งหมดนี้ออกแบบ User Experience มาดีมากๆแล้ว ถ้านึกภาพกันไม่ออกนะครับ ลองจินตนาการตามอีกนิดหนึ่งก็คือสมมติผมบอกว่า ผมเดินไปที่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่ไม่เคยไปมาก่อน ผมเห็นประตูครับที่มีลูกบิด แต่ปรากฏว่าลูกบิดนี้มันไม่ได้ใช้บิดครับ มันเป็นประตูที่ผมต้องเลื่อนเอา แต่มันเป็นลูกบิดนะ ลูกบิดกลมๆเลย เวลาลูกค้าเวลา user เดินมาเจอครั้งแรกเขาจะทำอะไรครับ พยายามบิดแล้วมันบิดไม่ได้ เขาจะหงุดหงิด เอ้ยทำไมมันทำไม่ได้วะ ลองบิดบิดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ อ๋อ สุดท้ายประตูนี้ต้องเลื่อนเอา คุณเคยเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ในชีวิตไหมครับ ถ้าเหตุการณ์ในชีวิตจริงคุณเจอบนเว็บไซต์ต่างๆ แอปพลิเคชันต่างๆ คุณเจอมากกว่านี้ครับ และคุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่า อ๋อ มันสร้างความหงุดหงิดให้ฉัน อ๋อ มันทำให้ฉันเนี่ยสุดท้ายเลิกใช้บริการเลิกเป็นลูกค้าเขาในที่สุด แล้วส่วนทำไมผมถึงบอกว่าหลายๆธุรกิจนะครับผู้บริหารที่ไม่เข้าใจเรื่อง User Experience เนี่ยมันเป็นข้อเสียกับคุณยังไง ก็เอาง่ายๆครับ สมมติคุณบอกว่าคุณลงค่าการตลาดเป็นล้านนะครับเพื่อหาคนเข้ามาในเว็บไซต์คุณในแอปพลิเคชันของคุณยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ล้านบาทอาจจะมีคนเข้ามาสักร้อยคนนะครับคือคุณลงโฆษณามานะครับแล้วก็มีคนเข้าแอปคุณร้อยคน แต่ว่าร้อยคนนี้ครับอาจจะตัดสินใจซื้อจริงๆจ่ายเงินจริงๆแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้คือเปอร์เซ็นต์ที่คุณทำให้ลูกค้าสำเร็จได้มาจ่ายเงินให้คุณได้จริงๆครับถ้าสมมติบริษัทนี้อยากจะโตขึ้นสองเท่าครับมันก็ตรงไปตรงมามากที่ผู้บริหารจะคิดตรงๆคิดซื่อๆว่างั้นก็ไปเพิ่มงบการตลาดสองเท่าสิแต่ถ้าสมมุติว่าผู้บริหารมาดูสักนิดหนึ่งครับเอ๊ะเราออกแบบ User Experience ดีหรือยังนะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับธุรกิจต่างๆที่อยู่บนภาคพื้นเรานี่แหละหรือแม้กระทั่งธุรกิจออนไลน์ถ้ามาคิดสักนิดนึงเอ๊ะเราออกแบบประสบการณ์มาดีหรือยังนะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เราออกแบบสคริปต์การตอบของแอดมินได้ดีพอหรือยังนะหรือเรารู้แค่ว่าเรายิง ad เท่านี้แล้วเราก็ให้แอดมินตอบข้อความชุดเดิมๆนี้แล้วก็ขายได้เท่านี้เป็นเรื่องปกติจริงๆแล้วคุณเคยดูข้างนอกไหมครับคนอื่นอาจจะขายดีกว่าคุณสองเท่าลูกค้าเข้ามาร้อยคนเขาขายได้ยี่สิบคนแต่ของคุณลูกค้าเข้ามาร้อยคนคุณขายได้แค่สิบคนมันแปลว่าประสบการณ์ของคุณที่ส่งให้ลูกค้ามันยังไม่ดีพอบางทีแทนที่คุณจะไปเพิ่มงบการตลาดสองเท่าคุณแค่ลงทุนในการทำ experience ของลูกค้าดีๆคุณอาจจะขายดีขึ้นสักสามเท่าสี่เท่าขึ้นมาเลยนะครับจากการแค่ปรับปรุงประสบการณ์ผู้ใช้ให้มันดีขึ้นเอาละครับและทั้งหมดนี้คือ intro ให้ฟังคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ UX หรือว่า User Experience ก็หวังว่าทั้งผู้บริหารที่ฟังอยู่นะครับจะเข้าใจแล้วก็เปิดใจกับเรื่องนี้กับงานนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับ UX Designer ที่ฟังอยู่นะครับหรือว่า ยู ไอ แม้กระทั่ง Graphic Designer ที่ฟังอยู่นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหาใครสักคนหาเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจคุณมากๆพวกเราเป็นหนึ่งในนั้นครับก็ขอบอกกันตรงๆตรงนี้นะครับว่าเรากำลังรับสมัครเพื่อนร่วมทีมเพิ่มนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง UX ยู ไอ Designer หรือถ้าคุณเป็น Graphic Designer อยากจะมาเรียนรู้งานอยากจะมาศึกษาเรื่องนี้ไปด้วยกันเราก็ยินดีนะครับเพราะสิ่งหนึ่งที่เราการันตีให้คุณได้เลยก็คือที่นี่เราเข้าใจและเราเคารพเรื่องนี้มากๆบริษัทของเรานะครับผู้บริหารระดับสูงมีตำแหน่งหนึ่งซึ่งเป็นตำแหน่งที่หลายบริษัทไม่มีนั่นก็คือ ซี เอ็กซ์ โอ Chief Experience Officer นะครับก็คืออยากจะการันตีกันว่าที่นี่เราเข้าใจคนทำงานดีไซน์จริงๆเราให้ความสำคัญและให้เกียรติกับพวกคุณจริงๆไม่ใช่แค่ฝั่งดีไซเนอร์นะครับ Project Manager Product Owner Software Developer Front End Back End Data Analyst Data Engineer พวกเราก็กำลังรับคนเพื่อขยายทีมเพิ่มนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวแปะ คิว อาร์ Code ไว้ให้สมัครงานมาร่วมทีมกันได้ และหวังว่าจะได้ร่วมทีมกับพวกคุณในเร็วๆนี้ครับ ส่วนใครคิดว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้ทุกวันครับ และเหมือนเดิมครับ ใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไร อยากให้แชร์เรื่องอะไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาเล่าให้ฟัง และสำหรับวันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ
ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกัน และก็ฝากกดไลค์และอย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผมไปแล้ว อย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ